สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนแอปพลิเคชันที่กำลังมาแรงในขณะนี้ก็คือแอปจีนช่วงนี้มาแรงเยอะมากๆนะคะ วันนี้จะมาแนะนำแอปนี้เลยค่ะ ก็คือแอป Tantan นะคะ ก็คือหลายๆคนอาจจะแบบอ่านว่า Tantan แทนแทนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันจากจีนนะคะ ที่ค่อนข้างมาแรงใน TikTok นะคะ เราช่วยเห็นแล้วก็รู้สึกว่าหลายๆคนก็อยากจะมาโหลดใช่ไหมทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาลองทำให้ดูกันนะคะ ขั้นแรกนะคะเราก็เข้ามานะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเพิ่มบนหน้าจอหลักหรือไม่ไม่นะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ แล้วเขาก็บอกว่าอนุญาตให้ท่านเข้าถึงหรือไม่นะคะ ก็ขณะใช้แอปแล้วกันนะคะ ดื้อๆแล้วก็ดำเนินการเข้าใช้ด้วยหมายเลขโทรศัพท์หรือว่า Facebook นะคะ ซึ่งเราจะเลือกเป็นโทรศัพท์แล้วกันเนาะ แล้วก็บวกกับ 66 นะคะ ก็คือไทยนั่นเองเนาะ แล้วก็กรอกหมายเลขนะคะ หลังจากนั้นก็ รอรหัสนะคะ หลังจากที่รหัสมาแล้วนะคะ ก็กรอกลงไป แล้วก็ไปต่อค่ะ ชื่อเล่นนะคะ หลังจากนั้นก็ระบุเพศนะคะ ซึ่งเราไม่สามารถเปลี่ยนเพศได้หลังจากนี้นะคะ หลังจากนั้นกรอกรหัสค่ะ หลังจากนั้นเพิ่มภาพถ่ายของเรานะคะ อนุญาต มาอนุญาตนะคะ เลือกภาพแล้วนะ หลังจากนั้นก็ กดเริ่มได้เลยนะคะ เขาบอกว่าอนุญาตให้ท่านเข้าถึงรายชื่อติดต่อไหม ปฏิเสธไม่อยากได้คนรู้จัก มาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เขาก็บอกว่าถ้าปัดขวาเนี่ยก็คือเท่ากับชอบ ถ้าปัดซ้ายก็คือเท่ากับไม่ชอบ ก็คือถ้าเกิดว่าเราปัดขวาเขาปัดขวานะคะ ก็จะได้แมทช์กัน พอแมทช์กันเนี่ยก็จะสามารถคุยกันได้นะคะ วิธีการใช้เหมือนกับ Tinder แหละทุกคนเราชื่อว่านะ หลังจากนั้นก็จะปัดแบบนี้นะคะ แต่ว่าประสบการณ์จากเพื่อนที่เคยเล่นมานะคะ เขาบอกว่าปัดไปค่ะ ขวาให้หมดทุกคน แล้วก็ค่อยมาเลือกทีเดียวนะคะ ตอนที่เขาแมทช์กับเรา แล้วเราก็ค่อยมาเลือกว่าเราอยากคุยหรือไม่คุยนะคะ สมมุติว่าถ้าเราปัดซ้ายก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือปัดทางซ้ายแปลว่าไม่สนใจนะคะ แต่ถ้าปัดทางขวาก็คือได้แบบนี้เนาะ ก็คือแบบนี้ทุกคน ถ้าปัดซ้ายคือไม่สนใจ ถ้าปัดขวาคือสนใจ ถ้าปัดซ้ายคือไม่สนใจ ถ้าปัดขวาก็คือ สนใจนะคะ ก็คือมาลองเล่นให้ดูนะคะ เป็นแบบนี้ และถ้าเกิดว่าเรามีคนที่แมทช์นะคะ ก็คือเป็นคนที่เหมือนแบบสนใจเราเหมือนกันนะคะ ก็คือปัดขวาเหมือนกันเนี่ย มันก็จะมาอยู่ในช่องนี้นะคะ ก็คือช่องข้อความเนาะ อันนี้นะคะ เราก็ปัดไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือถ้า ทุกคนแบบแมทช์แล้ว คือแบบ ไวมากๆ สแปมหรือเปล่า เริ่มระแวงนะคะ อาจจะไม่ใช่หรอก แต่ว่าแบบเป็นการเล่นแอปที่ปัดกันไวมาก แมชกันไวมากนะคะ ถือว่าไวนะ แบบถ้าเป็นแอปพลิเคชันอื่นอาจจะต้องรอแบบคืน2คืนอะไรอย่างเงี้ย เดาว่าเป็นแบบนั้น แต่ว่านี้แบบปัดปัดไปเดี๋ยวก็ได้ เดาว่าสแปมมาแน่เลยนะคะ อ่ะ มีให้กรอกโปรไฟล์ส่วนตัวเพื่อโปรไฟล์ที่ดีด้วยนะทุกคน อ่ะ และนอกจากนี้นะคะ เราก็จะสามารถมาช่องนี้ได้นะคะ ช่องนี้เป็นช่องสำรวจนะคะ ก็คือแบบมีใครบ้าง มีอะไรยังไงนะคะ สมมติว่าช่องสำรวจในที่นี้ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยก็น่าจะเป็นเวลาที่เราปัดขวาแล้วแบบแมชกันนะคะ ก็จะมีขึ้นมาว่าเขาอัปเดตอะไรบ้างนะคะ เราก็จะสามารถมาส่องตรงนี้ได้ค่ะทุกคน อ่ะ ส่วนช่องนี้นะคะก็คือเป็นช่องโปรไฟล์ของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะมาตั้งค่านะคะ ก็สามารถมาตั้งค่าทางนี้ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกระยะทางนะคะ เลือกอายุหรือว่าแสดงผู้ชายผู้หญิงทั้งชายทั้งหญิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถมาลองดูกันได้นะ สามารถเซตได้จากตรงนี้นะคะ ใครที่อยากจะลองเล่นนะคะ ก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะคะ แอปนี้บอกไว้ก่อนก็คือแบบ เป็นแอปที่ค่อนข้าง real นิดนึง ก็คือรูปโปรไฟล์เนี่ยอาจจะแบบไม่ได้แบบหล่อ perfect นะคะ เหมือนกับแอปพลิเคชันอื่นๆ แต่ว่าดู real ดูแบบมีตัวตนอยู่จริงนะคะ ก็สามารถมาลองเล่นแอปพลิเคชันนี้ดูได้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ก็จะทำคลิปให้เช่นเดิมนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ เจ๊เจ๊